ก็ถ้าสำหรับมินนะคะ มินเองอ่ะนี่คือต้องบอกเลยว่าเป็นแบรนด์แรกที่มินได้มีโอกาสแชร์ในสถานที่ออกกำลังกายต่างๆ
ค่ะ
ดูทรงแล้วเนี่ยเหมือนมินจะไม่สายออกกำลังกายนะคะ แต่ว่าจะเรียกว่าออกกำลังกายร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ มินไม่ได้เป็นสายแบบว่าอยากริปอยากกล้ามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่มินพวกชอบอะดรีนาลีนหลั่งอ่ะ
ค่ะ
คือถ้าเกิดไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือแม้แต่อยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะทำงานหลายวันเข้าอ่ะมันเหมือนข้อเรายึดอ่ะเราก็ต้องหากิจกรรมที่มันมีอะดรีนาลีนหลั่งไม่ว่าจะแบบเอ่อปีนผาเต้นอะไรก็ได้ที่มันได้ออกเหงื่อออกแรงอะไรเงี้ยค่ะโดยเฉพาะเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยก็คือจะได้แบบได้เดินเล่นในพื้นที่ที่เราไม่เคยปกติมันเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยได้ทำอ่ะเวลาเราอยู่กรุงเทพอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาออกต่างจังหวัดเนี้ยก็จะหาที่
ค่ะ
hiking trailing เพื่อได้เราเราได้เดินได้สูดอากาศบริสุทธิ์ได้ออกกำลังได้ได้ได้มีเหงื่อได้มีอะดรีนาลีนพอเรามีอะดรีนาลีนหลั่งอ่ะเราจะรู้สึกแบบเป็นตัวเองได้มากขึ้นอืม
อื ม อืม อืม
ขอเชิญไปเข้าครัวเลยนะครับผม
ค่ะ
<laughs> อะไร
อะดรีนาลีนหลั่ง
เหงื่อท่วมแน่นอนครับผม
อะดรีนาลีนหลั่งคนละแบบนี้ใช่ไหมใช่ไหมแบบเหมือนเหมือนมันแต่มันก็หลั่งเหมือนกันแหละแต่มัน
อ๋อ
ค่ะ
อาจจะแบบคนละคนละ passion นะ
คนละ passion ใช่
คนละ passion อะอย่างน้องชานนท์บ้างเป็นยัง
ค่ะ
เอ่อ
ไงบ้าง
เอ่อผมคิดว่านะครับส่วนตัวเนี่ยเนาะผมคิดว่ามันคือการที่เราแบบยังไงอะได้ได้หนึ่งก็คือเปิดโลกแล้วเนาะแล้วก็ได้พบเจอสิ่งใหม่ๆแน่นอนอาหารวัฒนธรรมต่างๆเนาะและเราก็ยังตอนแรกเนี่ยที่ตัดสินใจมาร่วมงานเนี่ยแอบเครียดนะครับแล้วก็กดดันว่าแบบคนที่ที่ไปตามไกด์ของเราเนี่ยจะแย่งเราทานหมดหรือเปล่า
ค่ะ
เอ้ย
เอ้านึกว่าจะพูดว่าเขาจะ
คือเราจะต้องไปต่อคิวยาวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ไหมมิ้นมิ้นคิดว่านึกว่า
อันนี้ปล่อยร้านลับมาใช่ไหมคะ
อ๋อนึกว่าน้องจะตอบว่าแบบเดี๋ยวเขาจะถูกใจหรือเปล่ากลัวเขาไม่ถูกใจอ๋อเปล่า
<laughs> กลัวต่อคิวยาวครับผม
อ๋
อันนั้นคือประเด็น
กลัวเราจะไม่มีที่นั่งใช่ไหม
อ
ใช่ครับผม
คะ
อ๋อแสดงว่าต้องเป็นที่เรื่องจริง
<laughs> อย่าเพิ่งทำหน้าเครียดหยอกนะครับเอาจริงๆก็คือยินดีมากเลยครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการแนะนำร้านผมคิดว่ามันมันมันถูกใจผมด้วยส่วนหนึ่งร้านเนี่ยแล้วก็รสชาติดีแน่นอนในทุกๆร้านแน่นอนครับ
อันนี้เรื่องจริง ค่ะ ค่ะ อ่ะอันนี้เราต้องเชื่อนะเพราะว่าเขาก็ชัดเจนนะ
อืม เชฟนะคะ
คือถ้าเป็นเชฟนะคะถ้าสมมติว่าแบบไม่ไม่อร่อยก็คงแบบไม่ได้นะ
อ่ะครับเอ่อขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> กดดันเลยกดดัน